สวัสดีชาว ราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซี Oracle by เข็มนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ การงานการเงินของพวกคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้เนาะมาเริ่มกันเลยนะคะ Eight of Cups นะคะ8ถ้วย Two of Cups 2ถ้วย Ten of Wands นะคะ10ไม้เท้าNine of Wands ค่ะอัศวินไม้เท้านะคะ Three of Wands 3ไม้เท้า Five of Swords ค่ะ5ดาบ The Emperor ค่ะ Nine of Pentacles ค่ะ Justice ค่ะ Queen of Swords นะคะ ราชินีดาบเนาะเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มกันที่การงานก่อนนะคะสำหรับพวกคุณค่ะชาวราศีพิจิก นะช่วงนี้รู้สึกเหมือนว่าคุณกำลังเบื่อกับงานที่คุณทำอยู่หรือเปล่านะคะ คุณรู้สึกแบบ มันหมดไฟนะคะ หรือว่ารู้สึกว่างานที่ทำตอนนี้มันเหมือนไม่ใช่นะคะ คุณอยากจะทำงานอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ตัวคุณเองมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้คุณรู้สึก นอกจากเบื่องานแล้วรู้สึกว่าภาระที่คุณต้องรับผิดชอบนะคะ ในเรื่องของงานนะ มันหนักเกินไปสำหรับคุณนะคะ มันค่อนข้างหนักเกินไปนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ มีแนวโน้มที่คุณจะมีเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะ อาจจะเป็นการเริ่มต้นงานใหม่ๆก็ได้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่า มันน่าจะใช่สำหรับคุณมากกว่านี้หรืออะไรแบบนี้นะคะนะ คุณกำลังมีเรื่องของการรอฟังข่าวนะคะ ในเรื่องของงาน การตอบรับในเรื่องของงานที่คุณอาจจะ อยากเปลี่ยนอยาก ย้ายงานอะไรพวกอย่างนี้อยู่นะคะนะทีนี้ปัญหาอุปสรรคของพวกคุณค่ะ ถ้าสมมุติว่าคำตอบเหล่านั้นมันยังไม่ได้รับเนี่ย เป็นไปได้เนาะ อาจจะมาจาก เจ้านาย มาจากผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงานของคุณเองก็ได้ค่ะ ที่เขายังไม่เห็นด้วยกับการที่คุณจะโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงในตอนนี้นะคะ สิ่งที่จะช่วยคุณได้นะตอนนี้นะคะ คุณรู้อยู่แล้วว่าปัญหา ของคุณนะคะ ที่ยังปรับเปลี่ยนงานไม่ได้ ยังโยกย้าย ยัง ปรับปรุงงานให้มันเข้าที่เข้าทางลำบากซึ่งมีผลพวงมาจากผู้หลักผู้ใหญ่แล้วนะคะ นะคุณก็อาจจะต้องเป็นไงคะ อาจจะต้อง เข้าไปในทางที่คุยกับผู้ใหญ่เขาอาจจะไปแบบไม่ใช่ว่าไปปะทะกับเขานะคะ แต่ว่าเป็นลักษณะของการที่ พูดคุยประนีประนอม หรือว่าอาจจะต้องมีหัวหน้าที่ใหญ่กว่านี้เพิ่มขึ้นหรือเปล่าที่คุณจะเข้าไป พูดคุยนะคะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานของคุณที่มันจะมีการปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้างสำหรับคุณให้คุณได้มีความสุขมากขึ้นในการทำงานนะคะนะณตอนนี้ค่ะโดยบุคลิกภาพของตัวคุณเองอ่ะชาวราศีพิจิกนะคะ คุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบพอสมควรนะคะนะเพราะฉะนั้นคนภายนอกก็จะมองว่าคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความสมบูรณ์แบบนะเป็นคน perfect เนาะเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะคะ ตัวคุณเองค่ะ ปัญหาในใจที่คุณกังวลนะคะ ในเรื่องของงานต่างๆ ภาระหรือความเบื่อหน่ายที่เกิดขึ้นนะคะ จริงๆ คุณเองมีคำตอบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็อาจจะต้องใช้เหตุและผลนะคะ ในการที่จะบอกกับตัวเองว่า ปัญหาเหล่านี้สิ่งต่างๆ เหล่านี้ค่ะ มันเกิดขึ้นจากอะไรทำให้เป็นไปเนาะเพื่อที่คุณจะได้มีสภาวะอารมณ์ต่างๆ ที่ มันดีขึ้นได้บ้างนะคะเนาะยังไงก็ตามค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นไพ่ราชินีดาบออกมาแล้วอย่างนี้นะคะ ยังไงคุณก็จะสามารถฝ่าฟัน ปัญหาอุปสรรคของคุณนะตอนนี้ออกไปได้แน่นอนนะคะ ยังไงก็ผ่านไปได้ เพียงแต่ว่าช่วงแรกๆ ช่วงนี้อาจจะมีความเบื่อหน่ายมีความเหนื่อย หนักหน่อยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคุณจะฝ่าฟันมันไปได้อย่างแน่นอนนะคะ นะในเรื่องของการเงินค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้คุณกำลังรู้สึกอยากจะหารายได้ในช่องทางอื่นๆ อยู่หรือเปล่าเหมือนกับสิ่งที่ทำอยู่ มันคล้ายๆกับมันไม่มีอะไรที่จะงอกเงยเพิ่มไปกว่านี้ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามันจะแบบ ไม่ได้สามารถตอบโจทย์ในเรื่องการเงินของคุณได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้คุณรู้สึกว่าอยากที่จะ ไปแสวงหาค่ะในเรื่องของ โอกาสทางการเงินใหม่ๆค่ะนะเป็นไปได้ที่คุณอาจจะพยายามที่จะออกเดินทางเพราะว่า เนื่องด้วยคุณเองก็มีภาระในเรื่องของการเงินต่างๆเพิ่มขึ้นนะทำให้คุณเองต้องมองหารายได้ค่ะมองหาสิ่งใหม่ๆเพื่อ ที่จะให้โอกาสทางการเงินของคุณมันมีสภาพคล่องมากกว่าในณตอนนี้นะคะ นะ ตอนนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างค่ะแต่คุณจะสามารถผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะคะในเรื่องของการเงินนะอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยคุณได้นะคะคุณก็อาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากเขาก่อนด้วยเช่นเดียวกันนะคะเป็นไปได้ว่าบางที เขาพร้อมที่จะช่วยคุณนะคะแต่เขาตอนนี้เขากำลังรอให้คุณเป็นฝ่ายเริ่มต้นที่จะไปพูดคุยไปขอความช่วยเหลือจากเขานะ ภาพภายนอกที่คนอื่นมองอะค่ะในเรื่องของการเงินต่างๆเขามองว่าคุณเป็นคนค่อนข้างแบบ มีฐานะมีความมั่นคงเยอะนะคะแต่ว่าตัวคุณเองค่ะคุณอาจจะรู้สึกว่า ในความเป็นจริงคุณอาจจะไม่ได้มีสภาพคล่องขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะณตอนนี้นะคุณเริ่มมีภาระที่คุณต้องรับผิดชอบคุณอาจจะมีสภาพคล่องก็จริงแต่คุณต้องใช้จ่ายเยอะมากอะไรแบบนั้น นะ ยังไงก็ตามค่ะคุณจะสามารถฝ่าฟันไปได้เช่นเดียวกันนะ คุณเป็นคนเก่งค่ะ แล้วก็เป็นคนที่บริหารจัดการสิ่งต่างๆได้ดีอยู่แล้วนะ ยังไงคุณก็จะสามารถฝ่าฟัน ในเรื่องของการเงินของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ให้ผ่านไปอย่างราบรื่นได้นะคะ ถึงมันจะมีเรื่องหนักๆเหนื่อยๆสักหน่อยแต่ ยังไงคุณชาวราศีพิจิกสามารถทำได้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวพิจิกนะคะ เดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ